ครับผมคลิปนี้จะพามาดูมาแก้นะครับ มาดูและมาแก้ เครื่อง หนึ่งหกศูนย์ นะครับ เครื่องสูบน้ำ หนึ่งหกศูนย์ นะครับ จะเป็น จี เอ็กซ์ จี พี นะครับ หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ก็คือ สตาร์ทไม่ติดแล้วก็ติดแล้วก็ถ้าติดแล้วก็จะเป็นเครื่องสะดุดสะดุดนะครับ กระพือกระพือไม่นิ่งครับ ตึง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 อะไรประมาณนี้นะครับ มาดูกันครับ ขั้นแรกแล้วก็เช็คไฟหัวเทียนก่อนนะครับ เช็คไฟหัวเทียนมีไฟออกที่เขี้ยวหัวเทียนไหมนะครับ แล้วก็ไฟเต้นรอบไหมอย่างนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ถอดคาบูออกมาล้างทำความสะอาดปกตินะครับ ตรงนี้เราจะใช้ลวดแย่นะครับ แต่มันจะเป็นไขควงแบนขันออกมาได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ขันนะครับ เราก็จะใช้ลวดแย่เลยนะครับ แล้วก็จะมองใส่แสงนะครับ ให้มันทะลุเห็นแสงนะครับ ก็แสดงว่ามันไม่ตันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะชอบตันนะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้จะชอบตัน มันทำให้น้ำมันไม่ลงนะครับ ตัวนี้ก็ล้างทำความสะอาดปกติครับ แล้วเราก็ถอดน็อตตัวเดินปรับตั้งเดินเบานะครับ ตัวนี้ เป็นน็อตแฉกนะครับ ตัวดำๆถอดออกมานะครับ แล้วก็ใช้คีมปลายแหลมนะครับ งัดขึ้นมาครับ ตัวนี้สำคัญมากครับนี่ ตัวที่ทำให้มัน รอบเครื่องสะดุดนะครับ เดินเบาไม่นิ่งนะครับ คือตัวนี้เองนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ ที่เราเอาคีมปลายแหลมจับขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ มันจะเป็นรูเล็กๆนะครับ ต้องใช้สายคาดสายเบรกนะครับ เอามาเส้นเดียวแย่เข้าไปครับ ถ้ามันตันนี้อาการมันคือ เครื่องมันจะ ไม่ smooth นะครับ มันจะตึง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 นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ล้างทำความสะอาดปกตินะครับ เราจะใช้ลมเป่าเข้าไปในรูนี้นะครับ เป่าทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วพอเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปครับ จะมี ล็อกบังคับอยู่นะครับ ใส่แล้วเราก็กดเข้าไปครับ แล้วก็ขันน็อต เข้าไปครับ น็อตปรับตั้งครับ ตรงนี้ พอใส่ลูกลอยประกอบเสร็จแล้วก็ใส่คาบูเข้าไปที่ตัวเครื่องครับ หลังจากที่ใส่คาบูเข้าไปแล้วนะครับ เครื่องก็สตาร์ทเหมือนจะติดแต่ไม่ติดนะครับ ผมก็สงสัยว่า สายไฟตัวนี้จะขาดนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่ที่ผมเจอคือสายไฟตัวนี้จะลงกาวนะครับ สายมันจะขาดนะครับ ตัวนี้ หนูชอบเข้าไปกัดนะครับ ก็เลยต้องเปิดฝานี้ออกมาดูครับ ครับแล้วก็เปิดฝาออกมานะครับ ก็สายขาดจริงด้วยนะครับ ตามที่เห็นนะครับ หนูเข้าไปกัดนะครับ เนี่ยครับ มันลงกาวนะครับ จี้ลง นะครับ ทำให้ไม่มีไฟออกหัวเทียนนะครับ ก็ทำการต่อให้เรียบร้อยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ต่อสายไฟนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็ใส่ ร้อยสายไฟขึ้นไปนะครับ ลอดไปนะครับ ใต้ถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็โอเคครับ เครื่องติด smooth นะครับ รอบเดินเบานิ่งนะครับ ไม่สะดุดไม่กระตุกนะครับ ก็ ยืนยันว่า เสร็จส่งงานได้ครับผม เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ถ้าไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับ ให้มาเช็คตรงจุดนี้ก่อนนะครับ สายไฟมันชอบขาดครับ หนูชอบกัดตรงนี้มากๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ